เงินจะเลี้ยงให้ไหม
อืม
มนก็ไปทำงานไม่ส่งเงินเลี้ยงเลยเอาไหม
ใครฝันนะลูก
ครับ
ใครฝันนะ
ป้ามน
ป้ามน
ครับ
ป้ามนฝัน
ครับ
ฝันว่ายังไงนะ
ฝันว่าป้ามนได้ลูกฝาแฝด
อ้าว
ลูกฝาแฝดผู้หญิงทั้งคู่นะ
เออ
ป้ามนบอกว่าป้ามนฝันได้ลูกฝาแฝดทั้งคู่
อืม เออแล้ว
ก็เลยตาดำไปเลี้ยงให้
เออป้ามนเล่าให้ถุงเงินฟังเหรอ
ใช่
อืม
ป้ามนบอกว่าถุงเงินป้าฝันน่ะ
อืม
ป้าฝันว่าได้ลูกฝาแฝดนะ
เออ
ป้ามนฝาแฝดเหมือนไม่เฮียงเลย
อืม
ไม่เฮียงก็ได้ลูกฝาแฝดเหมือนกันนะ
นะ
ป้าก็จะป้าก็จะได้ลูกฝาแฝดเหมือนเหมือนไม่เฮียง
อืม
ป้ามนบอก แล้วทำไมอ่ะ ได้ลูกฝาแฝดจริงเหรอ ใช่เราฝัน
อืม
แล้วเงินก็ตาเขามาเลี้ยงให้ ก็บอกตาบอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงให้ถ้ามีคนเลี้ยงเดี๋ยวถุงเงินเลี้ยงให้ก็ได้นะ
อืม
ถุงเลี้ยงน้องได้เหรอได้สิ เราเลี้ยงน้องได้นะ น้องไม่ร้องนะถ้าถุงเงินเลี้ยงอ่ะ
เหรอ
ครับถ้าถุงเงินมีน้องนะ
อืม
น้องไม่ร้อง ใครๆเขาก็บอกว่าถ้ามีกุมารในบ้านอ่ะ เด็กต้องร้อง
เหรอ
ใช่ถุงเงินไม่ไม่ให้ร้องนะถุงเงินรัก
เออ
ตรงก็มีน้องถุงเงินรักน้อง
อืม
ไปให้เขาร้องทำไมสงสารเขานะ
อืม
ก็เลี้ยงเขาสิเขาก็อยู่กับเราแล้วเราต้องเลี้ยง
อืมแล้วถุงเงินจะอุ้มก็ได้เลยลูก
รักเขาด้วย ใช่อุ้มน้องก็ได้นะ
อุ้มได้
ครับ
อืม
อุ้มได้
อืม
ถ้าพี่ทิพย์มีผัวมีลูกนะตรงนั้นก็จะเลี้ยงให้พี่ทิพย์เหมือนกัน
เหรอ
ครับพี่ทิพย์ไม่รู้อ่ะเงินจะเอาให้น้องเอาน้องให้
อืม อืม อืม
ต้องต้องเป็นผู้หญิงนะถึงจะเลี้ยงถ้าเป็นผู้ชายถุงเงินไม่เลี้ยงให้นะ
เอ้า ทำไมล่ะลูก
ถุงเงินอยากได้แต่ผู้หญิง
อ๋อ
น้องผู้หญิงถุงเงินรัก
อืม
ผู้ชายถุงเงินไม่รักแล้ว
เอ้าทำไมไม่รักอ่ะ
ไม่รัก ถุงเงินเกลียดผู้ชาย
เอ้าทำไมไอ้ไข่น้อยทำไมอยู่ได้ล่ะก็ถุงเงินรักไอ้ไข่ไหมล่ะ
ก็ก็รักอยู่
เออ
มันไม่ใช่น้องถุงเงินมันเป็นน้องไม่น้อยก็ต้องรักสิ
เอาแล้วน้องซีนินไปไหนลูกไม่เห็นเลยทุกวันนี้
น้องที่นินก็อยู่กับพี่หนุ่มไง
เหรอ
ครับ กุมารขาวน้อยอยู่กับถุงเงิน
อืม อืม
แล้ว พี่ ชีก็ฉีนินก็อยู่กับพี่หนุ่ม
อืม
เขาก็ไม่พูดทั้งสองเลยนะคนนะ
เหรอ
พี่หนุ่มก็ไม่พูดมันตอมปากก็ไม่พูด
เอาละ
ครับ ตั้งสีนินก็เหมือนกัน
อืม
มันตอมปากก็ไม่พูดก็ถุงเงินกับกุมารขาวนะถุงเงินพูดกันนะ
อืม อืม
เล่นกันนะใช่สนุกสนานดีพากันเล่น
นะ
ครับ ก็พาเล่นก็บอกว่า พี่เป็นหนุ่มแล้วจะพาน้องเล่นพี่เป็นหนุ่มก็จะพาน้องเล่น
อืม
ก็ก็ ก็ถุงเงินก็อยากเล่นนะทำไมล่ะ
อืม
เขาเล่นเขาก็มีสนุกสนานหน้าตาเขาก็สดชื่นเขาไม่ได้เป็นนั่งหน้าเศร้าอยู่นะ
เออ เออ
ถุงเงินว่าพี่หนุ่ม
อืม
ก็ไม่พูดไม่จาทำไมพี่หนุ่มไม่พูดไม่จาก็เล่นกันกับน้องให้ร่าเริงสิพี่ ทำไมพี่น่ะก็ไปนั่งให้หน้าเศร้าทำไม
อืม
พี่หนุ่มก็บอกพี่ไม่เล่นพี่โตแล้วน้องอยากเล่นก็เล่นไปอยากเล่นก็เล่นไปพี่ไม่เล่นนะ
อืม
พี่โตแล้วเล่นทำไมพี่เอาเมียไหมอยากเมียให้ไหม
เออ
ไม่เอา พี่อยู่คนเดียวสบาย
เอาละ
พี่ไม่อยากให้ผู้หญิงมากวนพี่
เออ
พี่ไม่ชอบผู้หญิง
อ๋อพี่หนุ่มว่าอย่างนั้นน่ะ
พี่อยู่กับเมีย
พี่พี่หนุ่มว่าไม่ชอบผู้หญิงเหรอลูก
ครับ ใช่
อืม
พี่หนุ่มไม่ชอบผู้หญิง
เออ
พี่หนุ่มบอกอยู่คนเดียวสบายใจ
อืม
พูดถึงไม่พ่อไหวเลย
อืม
พูดแบบพ่อไหวเลยปิ๊บปิ๊บเลย
อะไรอืม
พูดแบบนี้อยู่คนเดียวไป
เออ
ไม่ต้องอยู่กับน้องเงินอยู่กับแม่เฮียงไม่ต้องไป
เออ
ชอบพูดอยู่คนเดียว
อืม
อยู่คนเดียวดีนะ พี่หนุ่มบอก พี่รักแม่เฮียง พี่อยู่กับแม่เฮียงพี่ก็สบายใจแล้ว
อืม
เงินไม่ต้องมาว่าพี่แบบนั้นนะ พี่จะอยู่ไม่พูดเรื่องของพี่ พี่หนุ่มบอกอย่างนี้ เงิน อยากเล่นก็เล่นไปพี่ไม่ว่านะแต่ว่าพี่นะพี่เตะเลยนะ
อืม
พี่หนุ่มจะเตะถุงเงินเตะเลยถ้าเตะถุงเงินได้ก็เตะเลย
เหรอ อืม
มาพูดแล้วเตะนะพ่อนะ
อืม
เตะ น้องพูดเล่นก็หาว่าน้องจะเตะน้องพูดเล่นว่า
อืม อืม
จะเตะพี่หนุ่มเลยไม่เคยทำนะแต่พูดแต่ปากนะพ่อนะ
อืม เอ้ยพี่หนุ่มเขาก็ไม่ทำหรอกลูกอืมเขาก็พูดแต่ปากนั่นแหละเขารักน้องจะตายไป
มาพูดน้องได้ยังไงว่าเตะเตะ
อืม เออ
เดี๋ยวไม่เฮียงบอกไม่เฮียงนะบอกไม่เฮียงดุพี่หนุ่มนะ
เออ เออ
ไอ้ พี่เฮียงก็ไม่เคยดุพี่หรอก
เออ
มันเขาจะตีถุงเงินนั่นแหละ
เออ
อืมพี่เฮียงเขาไม่ตีพี่หรอก
อืม
ระวังเถอะผมไม่เฮียงรู้ว่าเฮียงจะตีเดินขาเป๋อีกแต่พี่ไม่ช่วยแล้วนะ
เออ
พี่หนุ่มหัวเราะชอบใจนะพ่อนะว่า ถุงเงินวิ่งขาเป๋
เออ
แล้วก็ไม่เฮียงเอาไม้แขวนเสื้อจะไล่ตีขาเป๋ไปเลย
เออ
พี่หนุ่มบอกมามาพี่จะช่วย พี่ไม่ช่วยก็ดีให้ไม่เฮียงตีให้เก็บไปเลยดื้อนะ พี่หนุ่มบอก
อืม
บอกอย่างนี้ แล้วพี่หนุ่มก็บอกว่า อย่ามาคุยเล่นไปบอกหวยพ่อหน่อยไป
อืม
บอกหวยพ่อไหวเลยให้พ่อไหวถูกเลยงวดนี้ ได้อยู่แล้ว
อืม
รู้จักไหมพ่อมนว่ายังไงนะพ่อ
ว่าไงลูก
ก็บอก วิเฮียงเราฝันนะ เป็นลูกฝาแฝดจะเป็นตัวอะไร ลูกสองก็สองเหรอนะ
อืม
สองอะไรล่ะ สองสี่เหรอ เฮียบอกสองสี่เหรอ หนึ่งสองสี่สี่สองหนึ่งใช่ปะ ไม่รู้สิพ่อมนบอกเราตีไม่เป็น
อืม
ก็เป็นสองสี่แล้วนะ
อืม
สองสี่ใช่ไหม
อืม
ถ้าเด็กมันก็สองใช่ไหม
อืม
ผู้หญิงมันก็เป็นสี่ใช่ไหมพ่ออุ้ยเด็กก็เป็นหนึ่ง
เออ อืม
สอง หนึ่งสี่ที่พ่อไหว
ฮะ
ไม่รู้
อะไรลูก
ไม่รู้
อะไรไม่รู้
ก็พูดแล้วอ่ะตรงนั้นไม่รู้
เอ้า พูดแล้วพ่อ
เป็นอะไร
พ่อก็ไม่ได้ยิน
ไม่รู้นะ มันไม่รู้
ถุงเงินพูดอะไรพ่อก็ไม่ได้ยิน พูดค่อยจัง
พ่อไหว
ฮะ
เงินพูดจะดังแล้วนะ
แต่พ่อได้ยินค่อยๆนะลูก
พ่อไหวลองพูดดิเงินพูดอะไร
พ่อได้ยินแต่ว่าหนึ่งสองสี่เหรอ
ก็ใช่นะสิ
อ้าวเหรอ
ก็หนึ่งสองสี่ไง
เออ
ก็เด็กก็หนึ่งแล้วไง
เออ
เด็กก็สองก็สองแล้วนะ
เออ
เด็กผู้หญิงก็มันสี่แล้วอ่ะ
เออ
หนึ่งสองสี่ไม่ใช่หรอ
เออ
ก็มัน เป็นผู้หญิงน่ะ
เออ อ๋อเป็นผู้หญิง
ก็ น้องก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยนะ
อืม
ถ้าวิ่งก็วิ่งสี่ไปดิ ก็จะเรียกเรียกวิ่งอ่ะใครจะเล่นน่ะ
อืมไม่มีใครเล่นหรอกลูก
มีทำไมจะไม่มี
ไม่มีไม่มีพ่อไม่รู้
เขาบอกว่าเอาตัวเดียวนะ วิ่งเลย
เออ
วิ่งตัวเดียวตัวละหมื่นไปเลย
โอ้
คนไหนเขาวิ่งก็ได้นะแต่เขาถูกเขาก็ไม่โอนเงินให้ถุงเงิน
เออ
คนที่เขาเขาถูกแล้วตัวละหมื่นน่ะ
เออ
ถุงเงินรู้นะแต่ถุงเงินยังไม่พูด
เออเหรอ
ครับ เงินรู้ เขาวิ่งหกเขาก็ยังได้
เออ
เขาวิ่ง ศูนย์เขาก็ได้
เออ
ได้นะแล้วถูกแล้วก็เฉยแล้วก็แม่นี่ให้
เออ
มีแต่ไม่น้อยโอนให้ถุงเงิน
เออ
ถุงเงินไม่น้อยเขาไม่ได้เขาโอนให้ถุงเงินนะพ่อไหว
อืมเออ
ให้ถุงเงินทำบุญ ใส่บาตรให้ไม่น้อย
อืม
แม่เฮียงก็ทำให้ทุกครั้งเลยนะ
อืม
แม่น้อยแม่แนนเนี่ย แม่แนนเขาส่งอันนี้มาให้
อืม
ให้แม่เฮียงนะพ่อไหว
เออ
รู้ไหมเขาส่งอันนี้นะ
ส่งอะไรลูก
เขาส่งเห็ดมาให้แม่ชิ้นเฮียน
อืม
เขาส่งเห็ดมาเมื่อวาน
อืม
เขาส่งมาให้แม่เฮียงเอากลับบ้าน เขาบอกว่าเอาไป ส่งเห็ดมาให้แล้วก็ลูกอันนี้
อืม
ลูกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ไม่นานไม่แนนบอกอยู่นะ
เนี่ย
เขาส่งมาให้แม่เฮียง ลูกลูกอะไรไม่รู้อ่ะ แม่แนนพูดอยู่ ไม่ไหว
อืม
มันลูกอะไรไม่รู้อ่ะ แม่แนนก็ส่งมาให้แม่เฮียงเยอะเลยก็บอกว่า แม่เฮียง
อืม
ต้องแช่น้ำก่อนนะค่อยไปคั่ว ถ้าจะเอาอีกก็เดี๋ยวจะส่งไปให้
เออเออ
เดี๋ยวแล้วถูกหวยงวดนี้จะส่งทุเรียนไปให้แม่ชิ้นเฮียน
เออ
แล้วก็ลูกลูกก่อลูกก่อนะพ่อ
อืม
ลูกก่อนะพ่อรู้ไหม
อืมรู้
นี่แหละแม่แนนก็ส่งมาให้แม่เฮียงเยอะเลย
เออ
ลูกก่อ
อืม
เขาไปเก็บมะก่อเขาบอกโอ้เยอะมากเลยตั้งหลายต้นนะเขาตั้งเก็บเป็นหนึ่งเลย
เออ เออ
ครับเขาส่งลูกมะก่อมาให้แม่เฮียง
อืม
ครับ ลูกก่อลูกก่อนี่แหละ
อืม
ครับเขาบอกขั้วในมัน
อืม เกาลัดเมืองไทย
ครับ
เกาลัดเมืองไทยลูก
ครับ
อืมเขาเรียกเกาลัดเมืองไทย
แล้วก็ เราก็พอไหว
อืม
ค่ะข้าไม่เนียนไปบ้านต้องพาถุงเงินไปหาแม่เนียนนะเขามีอะไรเขาก็ให้ถุงเงินกิน
เออ อืมอืม
เขามีอะไรก็ส่งมาให้ถุงเงินกินนะจริงนะ
เออ
ฝัน
ฝัน
พ่อมนเขาไม่มีหรอกลูกน่ะเขาอายุมากแล้ว
อ๋อ เออ
ลูกเขาโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วอ่ะ
อ๋อแต่แต่เข้าฝัน
ครับ
อ๋อ
พ่อมนลูกเขาโตกันหมดแล้ว
อ่ะ แล้วแล้วถุงเงินไปตียังไงเป็นหนึ่งสองสี่แล้วลูก
พ่อทำไมอ่ะ
เออ
พ่อก็คิดดูสิเด็กมันเป็นเด็กใช่ไหม
เออ เออ
เด็กมันเป็นผู้หญิงเด็กก็หนึ่งแล้วนะ
เออ
ก็สองคนมันก็สองนะใช่ไหม
เออ
ก็เด็กผู้หญิงใช่ไหม
เออ
เด็กผู้หญิงพ่อว่าเป็นอะไร
เออเด็กผู้หญิง
ใช่เป็นหนึ่งหนึ่งเหรอ
เออเด็กผู้หญิงสองคนพ่อก็นึกว่าเป็นหนึ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอลูก
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ไม่รู้สิ
เออ
ไม่รู้ พ่อไปยังไงก็ตีไปสิ
เออ
มันตีแบบนั้นนะ
อ๋อถุงเงินตีเป็นหนึ่งสองสี่
ครับ
อ่าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งนะ
พ่อจะไปตีหนึ่งหนึ่งก็แล้วของพ่อพ่อจะซื้อหนึ่งหนึ่งสามก็แล้วแต่พ่อ
เออ เออ
พ่อจะซื้อหนึ่งหนึ่งสองก็แล้วแต่พ่อ
เออ
มันจะซื้อ หนึ่งสองสี่
อ๋อ ถุงเงินจะซื้อหนึ่งสองสี่
ครับ
อ๋อ
แล้วก็บ้านเลขที่นะ
เออ
จำให้ได้นะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ลูก
ห้าสามสามห้านะเลขที่
บ้านที่ห้าสาม
ครับ
อ๋อ บ้านเลขที่
ฝันนะไม่ได้เรื่องจริงนะฝัน
เอออ๋อนี่เป็นฝันที่ลูก
ครับ
บ้านเลขที่ห้าสามบ้านเลขที่ใครลูก
เรื่องฝันนะ บางที่ประมูล
อ๋อ บ้านเลขที่ประมวลห้าสาม
ลืมนะ ครับ
อืม
ที่บ้านประมวลห้าสามนะ
อ๋อ
อย่าลืมนะ
อืม เออ
ลืมไม่ได้นะ
อ๋อบ้านเลขที่ประมวลนี่เลขที่ห้าสามเลยลูก
ครับ
อืม อืม
ประมวลเขาฝันนะ
อ๋อประมวล
จะเขาฝันไหม
ประมวลฝันเนาะ
ครับ
อืม